เทียบค่าตัวเบลล่า ราณีกับนางเอกสี่ม.เห็นชัดใครได้ดีกว่าเป็นถึงเบอร์ 1 ช่อง นางเอก 4 คนสู้ได้ไหม เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นอย่างมาก นางเอกสาวใหม่ ดาวิกางานงอกอย่างต่อเนื่อง หลังเธอเล่าอดีตในรายการช่องยูทูบของตัวเอง เมื่อถูกมิวนิษฐาแขกรับเชิญถามว่า เคยไปออกอีเวนต์แล้วเจอกันซีนไหม ซึ่งมิวนิษฐาออกปากว่าไม่อยากได้คำถามนี้ ก่อนที่มาร์กี้พูดแบบเดือดเบาๆว่า ฉันว่าโดนทุกคน จากนั้นมิ้นท์ชาลิดาก็เสริมว่าและโดนคนเดียวกัน ทำเอาใหม่ ดาวิกาถึงกับตาลุก บอกว่าเมื่อกี้แรงมากนะ ก่อนมิวนิษฐาเล่าต่อ ในตอนนั้นยังเด็ก ไปงานหนึ่งซึ่ง organize บอกเตรียมชุดมา ให้ไปใส่หน้างานเลย พอแต่งตัวเสร็จไปหลังเวทีมีคนหายไป ด้านมิ้นเสริมว่าจำได้แล้วตอนนั้นเดินอยู่มีคนตะโกนว่าให้เดินช้าๆหน่อย พอปรากฏตัวบนเวทีแล้วถึงได้รู้ว่ามีคนไปเปลี่ยนชุดมากันซีนแล้วหนึ่ง ด้านใหม่ ดาวิกาเล่าเรื่องของตัวเองต่อทันที สมมุติมีจุดที่ต้องโพสท่าเป็นตัววี เธอต้องอยู่ตรงกลาง พอเดินไปปลายรันเวย์หันมา คือโดนแย่งที่ยืนบนเวที ตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปหยุดยืนที่หน้าเขาเลย ทำเอาเพื่อนๆถึงกับบอกว่าแรงกว่า ในขณะที่มาร์กี้เจอคำถาม เคยร่วมงานกับใครแล้วไม่โอเคที่สุด และไม่ขอร่วมงานด้วยอีก ซึ่งเจ้าตัวได้เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเคยเจอแบบไม่มีกักว่า ขอเล่าเหตุการณ์ก่อนแล้วค่อยบอกว่าทำไม ขนาดไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยแต่มีแค่คนเดียว เขาพูดกับฉันว่าคอยดูใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน พูดแบบไม่มีใครอยู่ พูดอยู่ในห้องนั้นแค่2คน แต่กูอัดเสียงไว้ ก่อนที่เดินเข้าไป คิดว่าเดี๋ยวจะมีอะไร เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดเสียง เชื่อไหมว่าเรากลับไปหาเพื่อนทุกคน และบอกว่าเราไม่ขออธิบายให้ใครฟังนะ ให้ฟังเสียง แล้วทุกคนก็นั่งเงียบๆฟังเสียง แล้วทุกคนแบบทำเสียงสู้ ใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน พร้อมกระซิบบอกเพื่อนว่าเป็นใคร จนหลายคนในโลกโซเชียลต่างไปโยงว่าใช่นางเอกสาวเบลล่าหรือเปล่า พร้อมขุดภาพแฟชั่นโชว์ในอดีตเมื่อปี 2015 ร้อนจนมาร์กี้โพสต์ข้อความชี้แจงในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าไม่ใช่เบลล่านะทุกคน ไม่เคยมีเรื่องกับเบลล่าทั้งในอดีตและปัจจุบันค่ะ วันนี้เราจะพามาเปิดค่าตัวของพวกเธอเหล่านี้กัน โดยเบลล่านั้นในปี 2565 สำหรับ1เบลล่านั้นเล่นละครเริ่มต้นที่ 80,000 บาทต่อตอน เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ 9 ล้านบาทต่อชิ้น ออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ 200,000 บาทต่อครั้ง 2. ใหม่ ดาวิกา เล่นละครเริ่มต้นที่ 150,000 บาทต่อตอน เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ 8 ล้านบาทต่อชิ้น ออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ 200,000 บาทต่อครั้ง 3. มิ้นท์ชาลิดา เคยมีข่าวอัพค่าตัวอีเวนต์ 2 เท่า ทำเอาบรรดาผู้จัดงานถึงกับส่ายหน้า แต่ก็ไม่ทราบยอดที่แท้จริง 4. มาร์กี้ เจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าไม่เบิ้ลค่าตัว รับงานคู่ป๊อกก็ยังไม่ทราบจำนวนค่าตัวได้เหมือนกัน 5. มิวนิษฐา เธอก็เคยมีข่าว มิวนิษฐาปัดข่าวอัพค่าตัวแข่งยาย่า โตเป็นดาราเข้าถึงยาก แต่ก็เคยมีข่าวของเธอว่า แค่ต้นปี มิวนิษฐาฟาดรายได้เกือบ 50 ล้าน